อยู่ดีๆ คนที่ได้ที่สองอาจจะขึ้นมาเป็นที่หนึ่งแล้วจะได้เป็นคนที่ออกไปสู่สายตาอินเตอร์อะไรอย่างนี้เลยก็ได้มันมีการเปลี่ยนขนาดนั้น
เว้ย ทำไมอ่ะ
อย่าดูเพื่อชี้ชะตาอนาคตใครคนใดคนหนึ่งเลยดีกว่าไม่มีเหตุ อันควรจะทำให้ปลด เอามาไป
เขาทำนายไว้ว่าแบบ
อืม
มีคนปีนี้จะมีปัญหาต้องลงแล้วก็คนที่สองขึ้นมาแทน
คนจากวงการนี้อาจจะต้อง โดนปลด วัดว่ายังไงครับ
เออ เอาจริงๆนะครับ ผมว่าประเทศไทยอ่ะ ผมเข้าใจว่าวัฒนธรรมเรื่องของหมอดูเรื่องอะไรเนี้ยมันเป็นสังคมที่แบบเราหล่อหลอมกันมาตั้งแต่เด็กแล้วเราก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นสิ่งหนึ่งที่ผม wonder และแปลกประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง แผ่นดินไหวเราควรจะพูดถึงเรื่องของภัยพิบัติ เราควรจะพูดถึงเรื่องมาตรการของรัฐบาลเราควรจะพูดถึงเรื่องในอนาคตว่าเราจะทำกันอย่างไรหรือเราน่าจะตรวจสอบการก่อสร้างตึกนะซึ่งสัมปทานโดยบริษัทคนไทยแล้วซับต่อให้กับบริษัทจีนและเป็นสตง.เราน่าจะพูดถึงเรื่องระบบความปลอดภัยระบบคอร์รัปชันระบบการดูแลของรัฐบาลแต่เราไปชื่นชมว่าหมอดูแม่นเพราะว่ามันแผ่นดินไหว นะฮะผมก็เลยงงว่าตกลงแผ่นดินไหวมันคือผลงานที่หมอดูทำให้มันแม่นหรือมันเป็นเพราะอะไรเราถึงมาคุยกันเรื่องนี้กันนะอันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงแต่ว่าหมอดูเนี่ยผมไม่ได้รังเกียจผมยินดีที่จะให้ดูได้ทุกเวลานะครับไม่ได้รังเกียจเลยเอาเป็นว่าดูเพื่อความบันเทิงอย่าดูเพื่อชี้ชะตาอนาคตใครคนใดคนหนึ่งเลยดีกว่า นะครับสำหรับถามผมเนี่ย ผมก็ตอบได้ตรงๆนะครับว่า ไม่มีเหตุ อันควรจะทำให้ปลด แล้วผมก็เชื่อมั่นในศักยภาพของน้องว่า ดูจากโงเ่เฮงดูจากการจัดการก็ไม่น่าที่จะต้องปลด นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผมก็มีความมั่นใจของผมในลักษณะของคนทำงาน นะฮะแต่หมอดูจะแม่นไม่แม่นหรือพูดแล้วจะตรงฟลุกหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมไม่รู้ก็แล้วแต่ต้องรอดูอนาคตครับ อันนี้ก็ต้องฝากไว้นิดนึงว่า ดูได้แต่คนดูก็อย่าไปหวั่นไหวตามนะฮะ ทาย10อย่างถูก1อย่างเวลาคนพูดเฉพาะเรื่องถูก เราเรื่องไม่ถูกอีก9อย่างพูดกันหรือเปล่าอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
แต่ที่ผ่านมาคือพี่วัด สัมผัสได้ว่าน้องทำงานด้วยง่ายแน่นอน
ปกติไม่มีอะไรหรอกครับคนอายุขนาดนี้ผ่านงานมาขนาดนี้นะครับ มันไม่มีปัจจัยอะไรใดๆที่จะต้องทำให้น้องจะต้องมาสละตำแหน่งหรือทั้งเราจะต้องไปแบบ รู้สึกได้ว่าน้องมีโอกาสในการที่จะทำให้ไม่ได้ทำงานด้วยกัน นะฮะแต่ถ้าคนที่แบบ ไม่ได้เข้า top 10 แล้วเรามีความรู้สึกว่า อยากให้เข้าแต่ว่าอาจจะทำงานด้วยกันไม่ได้ก็คือก็พูดตรงๆอย่างน้องเกรซเพราะว่าเนื่องจากน้องสุขภาพไม่ดีเลยนะครับทั้งระบบหายใจทั้งระบบท้องลำไส้แล้วก็ตามมาด้วย panic ด้วยมันหลายอย่างนะฮะเราก็เลยต้องให้น้องหยุดแค่ top 20 ด้วยความปรารถนาดีเลยเพราะว่า น้องป่วยบ่อยมากอันเนี้ยเรารู้เลยว่าถ้าเอามาปั๊บเนี่ยมันจะเป็นความทรมานซึ่งกันและกัน นะฮะเราจะทำให้น้องเองก็จะต้องลำบากคือนอนน้อยน้องก็ไม่ไหว นะครับเพราะว่าเห็นน้องบ่นจะนอนอยู่เรื่อยเลยเวลาโพสต์นะน้องก็บอกง่วงจังอะไรไม่รู้เป็นอะไร คือน้องไม่ได้มีอะไรผิดเลยนะยกเว้น สุขภาพน้องจริงๆ ซึ่งหลายคนอย่าดราม่านะครับบอกอ้าวทำไมคนเราป่วยไม่ได้ป่วยได้ครับไม่ได้บอกว่าป่วยไม่ได้อยู่ในกองก็ป่วยได้แต่เราก็ต้องดูด้วยว่าน้องมีปัญหาเนี่ยระดับที่เรียกว่าควรพักไหม นะถ้าควรพักเราก็พิจารณาแล้วว่าน้องก็ควร นะฮะอยากให้น้องไปดูแลสุขภาพให้ดีแล้วก็คุณมอร์ฟีนเองก็ น่าจะดูแลน้องได้ในบริบทของแม่ลูกนะฮะเราขับเคลื่อนด้วยองค์กรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้อง ดูแลน้องในลักษณะของภาพลักษณ์แล้วก็ความพร้อม
ขอลักษณะคนที่แบบว่าอาจจะได้มงของมิสแกรนด์ปีนี้หน่อยสิ
ปีนี้
เออ
รอมันมีการเปลี่ยนกลางคันช่วงท้ายอุ้ยขนลุกขนขาลุกด้วยไม่ใช่ขนแขนลุก
เออ จริงเหรอ
<laughs> มีการเปลี่ยนมีการแบบว่าอยู่ดีๆคนที่ได้ที่สองอาจจะขึ้นมาเป็นที่หนึ่งแล้วจะได้เป็นคนที่ออกไปสู่สายตาอินเตอร์อะไรอย่างนี้เลยก็ได้มันมีการเปลี่ยนขนาดนั้น
เออ เว้ย ทำไมอ่ะ
นี่แหละ
อ๋ออาจจะเป็นเพราะ
หนูถึงแบบว่าเฮ้ยมันดูแบบตื่นเต้นเร้าใจตลอดทั้งปีเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเพราะมิสแกรนด์เขาจะชอบแบบว่ามีคอนเทนต์มีกระแสอะไรของเขาไงอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแบบพอดีอ่ะปายกับอีเปียจับมือกันปายได้ปุ๊บอีกสักพักนึงอ๋อเปลี่ยนมงค่ะอีเปียได้อย่างงี้ปะถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
อืม อ่า อาจจะมีโดนปลดอีกอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่า เวทีของ MG เรื่องของการโดนปลดยังไม่จบไม่สิ้นอ่ะสักประมาณเดือนเนี่ยประมาณเมษาพฤษภาไม่รู้ว่าออกไปทั้งทั่วโลกเมื่อไหร่เนาะแต่ประมาณเมษาพฤษภาช่วงนั้นจะมีคนทำอะไรผิด
อืมอืม อืม อ่า
และถูกพลิก
อ่า